ไม้อ่อน บทที่เก้า แม่มาตามหนูทำไมน่ะ วิภาดาถามห้วนห้วนยันกับที่วางเท้าตอนหน้ารถมารดาผู้แต่งกายสวยงามสวมรองเท้าจากต่างประเทศอยู่เสมอเหลือบมองดูรองเท้าแตะฟองน้ำของลูกสาว รองเท้าแตะฟองน้ำราคาถูก ดูมันตัดกันพิกล กับพรมขนสัตว์เทียมราคาแพง ที่ปูอยู่ทุกบริเวณส่วนล่างของรถคันงาม ลูกอะไรไม่รู้ให้แต่งตัวให้สวยยังไงยังไงก็ไม่ยอมแต่งกลับชอบแต่งตัวปอนปอนบ้าบ้าบอบอหักหน้าแม่อยู่ตลอดเวลาแต่ก็ตอบลูกด้วยเสียงอ่อนเสียงหวานตามนิสัย โถ แม่เป็นห่วงหนูนะสิ เป็นห่วงกลัวจะไม่ได้ไปนอนบ้านไอ้จินจริงๆใช่ไหมล่ะใครคงเป่าหูละสิว่าเดี๋ยวหนูจะไปนอนโรงแรม ทำไมหนูพูดอย่างนั้นล่ะจ๊ะวิหนูพูดอะไรไม่สวยเลย ฮะ อย่ามาทำเสแสร้งแกล้งทำแกล้งพูดหน่อยเลยแม่ ที่ลูกล่ะก็ทำอย่างนั้นก็ไม่สวยพูดอย่างนี้ก็ไม่งามแม่ก็ดีแต่สอนลูกเท่านั้นเอง ดีแต่สอนตายแม่ให้หนูออกทุกอย่างอย่างนี้ยังว่าแม่ดีแต่สอนจะซื้อหาจะใช้เงินเท่าไหร่แม่ก็ไม่ว่ารถยนต์ก็จะซื้อให้หนูก็ไม่เอา ไม่ใช่หนูไม่ได้หมายความอย่างนั้นหนูว่าแม่น่ะดีแต่สอนหนูแต่ไม่เห็นสอนตัวเองมั่ง คราวนี้ผู้เป็นแม่นิ่งอึ้งไปนิดหนึ่งแล้วจึงถามว่า หนูหมายความว่ายังไงวิ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ลูกสาวยักไหล่เล็กน้อยหันมามองดูมารดาแวบหนึ่ง อากาศหน้านี้ค่อนข้างเย็นแต่ตอนสายนี่แดดร้อนออกจะตายมารดาคนสวยของหล่อนสวมเสื้อยืดผ้าบางสีชมพูสดใสโนบราตามแฟชั่นนิยมจึงมองเห็นส่วนหน้าอกไหวนุ่มตามธรรมชาติมองเห็นส่วนยอดของอกเป็นปุ่มนิดๆพอให้ผิดสังเกตด้วย แม่อายที่ลูกสาวแต่งตัวปอนปอนเชยเชยลูกก็อายที่แม่แต่งตัวโป๊โป๊ทำเป็นสาววัยรุ่นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แม่ไม่รู้หรอกหรืออาจรู้แต่กลับภูมิใจว่าลูกอายสายตาของเพื่อนๆตลอดจนพวกผู้ชายที่พากันมองดูแม่เหมือนอะไรไม่รู้ลูกอยากให้แม่เป็นที่นับถือของเพื่อนๆเหมือนกับแม่ของคนอื่นๆเขาไม่ใช่มองดูแล้วเขาก็ยิ้มหัวร้องอุทานว่าอื้อหือหรือโอ้โห แล้วก็ตามมาด้วยการซุบซิบวิพากษ์วิจารณ์เสียเสียหายหาย แม่ตั้งต้นอีกว่า แม่เตือนหนูก็เพราะรักหนูอยากให้หนูสวยงามดูได้หรือลูกแม่ทำยังกระเด็กสลัมใส่รองเท้าแตะฟองน้ำกางเกงเก่าๆซีดๆอะไรไม่รู้แล้วผม เทวีรัตน์หยุดเมื่อลูกสาวยกมือทั้งสองขึ้นขยี้ผมจนยุ่งบานไปทั้งหัวพอเห็นลูกสาวทำกิริยาต่อต้านแบบนี้เข้าใส่เทวีรัตน์ก็กลับหัวเราะ เทวีรัตน์เป็นผู้หญิงอ่อนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่อนกับทุกคนรวมทั้งกับลูกสาวคนเดียวแต่ก็เพราะนิสัยทั้งอ่อนและทั้งหวานดังนี้แหละทำให้มีผู้ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูหล่อนอยู่ตลอดเวลา หากเปรียบผู้หญิงเหมือนพันไม้เทวีรัตน์ก็คือไม้เลื้อยที่จำเป็นต้องมีหลักให้เกาะเกี่ยวอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวิภาดาจึงเติบโตขึ้นมาด้วยลักษณะการไม่ผิดกับกิ่งกาฝากคือลอยลอยปราศจากรากปราศจากโคน ทำไมหนูถึงชอบทำอะไรบ้องบ้องก็ไม่รู้หนูน่ะถ้าแต่งตัวสวยๆเหมือนคนอื่นหนูก็เป็นนางแบบกับเขาได้สบายแม่งี้ไม่รู้จะทำหน้ายังไงเวลาที่คนอื่นเขาเปรียบเทียบว่าแม่สวยสวย หล่อนทำเสียงพลางหัวเราะแต่ลูกสาวดูไม่ได้ แม่ไม่ภูมิใจหรอกเหรอใครๆเขาว่าสาวสวยกว่าลูกเยอะแยะน่ะ วิภาดาย้อนหล่อนอยากจะหมั่นไส้แม่ของหล่อนคุณธรรมของคนไทยที่ฝังเป็นอุปทานยึดมั่นกันมานานก็คอยเตือนหล่อนว่าบาปกรรม บางครั้งหล่อนก็เกิดความรู้สึกอัดอั้นตันใจอย่างบอกไม่ถูกแล้วเลยพานเกลียดผู้ชายที่มาติดพันแม่ทำให้แม่เหลืองและให้แม่เพื่อซื้อความสวยงามของแม่ หล่อนเกลียดผู้ชายทั้งโลกแม่อยากภูมิใจตัวหนูด้วยแม่อยากให้เราสวยด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูกแม่จะได้ไม่อายเขา ชะ ลูกสาวทำเสียงอยู่ในลำคอแล้วก็เบือนหน้ามองผ่านกระจกออกไปข้างนอกซึ่งแดดตอนสายกำลังแรงกล้าเออแม่เกือบลืมมัวแต่เถียงอะไรกับหนูก็ไม่รู้ลืมถามว่าหนูรู้จักกับลูกชายคุณมหันดีเหรอ รู้จักกันมานานเท่าไหร่แล้วแม่ไม่ยักรู้ ท่าทางและการถามของมารดาแสดงความสนใจเป็นอย่างมากแม่ของหล่อนสนใจกับผู้ชายที่เป็นเศรษฐีแทบทุกคนนั่นแหละ เพิ่งเห็นหน้ากันวันนี้เอง เขามาชอบหนูจินเหรอ ปัดโธ่แม่ก็ผู้ชายไปบ้านใครแปลว่าเขาจะต้องไปชอบใครต่อใครเท่านั้นเหรอเขาไปเรื่องอื่นไม่ได้หรือไงทำไมแม่ต้องมาถามมาสนใจเรื่องพันนี้ด้วย เอ๊ะ ก็แม่มีลูกสาวเหมือนกันจะไม่ให้สนใจบ้างเหรอว่าใครมาชอบใคร แม่สนใจเพราะว่าเขาเป็นลูกชายคุณมหันมาหูดมาหิดอะไรนั่นนะสิอยากให้เขาจีบลูกของแม่ใช่ไหมล่ะ วิภาดาหัวเราะเหมือนยัน แม่อย่าไปสนใจเขาเลยพวกหนูมีแฟนก็มีกันเป็นเพื่อนไปอย่างนั้นเองไม่ได้คิดจะจับใครเหมือนพวกผู้ใหญ่หรอกยิ่งบ้านไอ้จินด้วยแล้วใครจะเอาลูกใครหลานใครเขาไม่สนใจหรอกเขาไม่สนใจโคตรเหง้าเหล่ากอของใครทั้งนั้นเขาดูแต่ตัวคน ลูกสาวนิ่งไปนิดหนึ่งความรู้สึกขืนเครียดบางอย่างแล่นขึ้นมาจุกอยู่ที่อก แม่รู้ไหมเพื่อนบางคนน่ะหนูไปนอนค้างบ้านเขาไม่ได้หรอกไม่เหมือนบ้านไอจินใครเป็นเพื่อนของลูกเขาถือว่าเหมือนลูกเขาทั้งนั้นอย่างแม่อารีพรงี้เห็นชัดๆเลยว่าเขารังเกียจ อิจฉานะสิ แม่ก็คิดซะอย่างนี้คิดว่าใครต่อใครเขาอิจฉาแม่กันทั้งนั้นแต่หนูเองกลับเที่ยวอิจฉาคนอื่น ไปอิจฉาเขาทำไมกันบ้านก็มีอยู่ใหญ่โตมีรถยนต์นั่งมีเงินใช้หนูนี่ก็เป็นคนแปลกพิลึกแม่ไม่เห็นเข้าใจหนู แม่ไม่มีวันเข้าใจหนูหรอกไม่มีวันเข้าใจอะไรต่ออะไรอีกหลายอย่างนอกจากเรื่องของแม่ เทวีรัตน์ถอนใจและอุทานออกมาดังๆเฮ้อ ทำไมหนอหนูถึงไม่ยอมทำอะไรอะไรอย่างที่แม่อยากให้ทำเสียเลยหนูชอบขัดแม่อยู่ตลอดเวลาหนูไม่เคยสงสารแม่บ้างเลย วิภาดาไม่ตอบเพราะไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรหล่อนก็อยากจะสงสารมารดาหรอกแต่ถ้าหากเทวีรัตน์จะหยุดชีวิตแบบนี้เสียทีชีวิตที่ร่อนมาอยู่ในสังคมของพวกผู้ชายที่เห็นผู้หญิงเป็นเหมือนดอกไม้และบางทีก็เหมือนผู้หญิงงามเมือง ใช่เวลาที่หล่อนเรียนวรรณคดีเมื่ออาจารย์อธิบายถึงผู้หญิงงามเมืองว่าในสมัยก่อนโน้นผู้หญิงที่มีอาชีพขายความเป็นผู้หญิงและความสวยความงามได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงงามเมืองเพราะเป็นความงามของเมืองจริงๆบางคนที่สวยงามมากๆถึงกับลือไปไกลต่างบ้านต่างเมืองและมีฐานะเป็นเศรษฐีที่ใครๆยกย่อง เวลาอาจารย์อธิบายวิภาดารู้สึกเหมือนกับว่าหน้าทั้งหน้าของหล่อนเห่อชาขึ้นรู้สึกเหมือนสายตาของเพื่อนๆมองดูหล่อนอย่างพิกล ที่จริงหล่อนอาจจะคิดไปเองก็ได้ ไปกินข้าวกับแม่ก่อนนะลูก ไม่หนูจะลงแถวนี้ดีกว่าหนูหาอะไรกินเองเดี๋ยวขึ้นแท็กซี่กลับบ้าน ไปกับแม่พอเดินเข้าห้องอาหารหรูใครต่อใครก็พากันมองดูแม่เป็นตาเดียวบางทีแม่อาจจะนัดใครไว้ก็ได้ หากกินข้าวในสถานที่แพงๆแม่มักจะมีเจ้ามือคอยตามเลี้ยง ส่วนผู้เป็นแม่ก็รู้สึกว่าไม่ได้ไปด้วยกันก็ดีเหมือนกันแต่งตัวปอนๆสวมรองเท้าแตะฟองน้ำไปไหนก็อายเขา เทวีรัตน์ชะโงกหน้ามาสั่งลูกว่า อย่ากลับบ้านค่ำนะลูก วิภาดาพยักหน้าและยกมือไหว้มารดาพอก้าวขึ้นทางเดินเท้าก็ได้ยินเสียงแว่วๆเยเทวีรัตน์ไงยิ่งแก่ยิ่งสวยนะเยนี่ จะไม่สวยได้ยังไงมีฮอร์โมนต่างๆฉีดอยู่ตลอดเวลาแต่ที่สำคัญก็คือวิตามินเอ็มตอนนี้เห็นว่าในเหมืองเป็นสปอนเซอร์อยู่ ให้ตายโหงเถอะวิภาดาฟังแล้วอยากกระโจนออกไปให้รถขยี้เสียนักความโมโหฉุนเฉียวพุ่งขึ้นมาในอารมณ์แต่ทว่าไม่รู้ว่าโมโหใครจะเคืองใครและแค้นใคร ดูแม่เถอะเขาสั่งวิภาดาให้กลับบ้านเร็วๆวิภาดากลับถึงบ้านหกโมงจนกระทั่งสองทุ่มแล้วเขาก็ยังไม่กลับวิภาดาไม่อยากต่อว่าคนโตๆนี่ไม่เคยต่อว่าเพราะเคยต่อว่าตั้งแต่เด็กๆแม่เขาก็มีเรื่องจำเป็นของเขา วิภาดาก็ไม่อยากอยู่บ้านเหมือนกันหล่อนเหงายิ่งตอนโตๆนี่ยิ่งเหงา หล่อนมีเพื่อนใจแตกประเภทเดียวกับหล่อนอยู่สองคน รวมสามคนด้วยกันหัวหกก้นขวิดไปตามเรื่องดิสโก้คลับนั่นเป็นแดนเลยทีเดียว แม่น่ะถ้าเขาออกเที่ยวเหมือนกันเขาจะไม่ห่วงวิภาดาเท่าไรหรอกแต่ถ้าเขาไม่ออกไปไหนและวิภาดาเกิดขอออกไปเที่ยว เขาก็จะห่วงขึ้นมาทีเดียวเพื่อนสองคนของวิภาดาที่จริงก็ไม่ได้ถูกคอกันเท่าไหร่นักหรอกพอเที่ยวด้วยกันได้เท่านั้นในจำนวนเพื่อนทั้งหมดวิภาดารักกินดารายิ่งกว่าใครไอ้จินมันเรื่อยๆพ่อแม่มันก็ดีคุยกับมันอยู่บ้านมันแล้วสบายใจ แต่ตอนนี้นายจาน้องชายตัวดีของมันดันไปทำเรื่องขึ้นไม่รู้พ่อแม่กลับมาหรือยังไม่งั้นวิภาดาคงขอนอนด้วยอีกสักคืนไม่ยอมกลับมากับแม่หรอก ลองโทรถึงมันดูหน่อย จินเหรอราวิพูดเป็นไงพ่อแม่กลับมาหรือยัง ยังแต่กลับคืนนี้แน่ๆแต่อาจจะสักสามสี่ทุ่มนายจามันกำลังบ่นพระภูมิเจ้าที่อยู่ วิภาดาหัวเราะคิก โถเอ้ยนายจาเชื่อเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ ความหวังความหวังมนุษย์เข้าตาจนนี่แก จินดาราหัวเราะคิกคิกมาตามสายบ้าง ไม่บ่นอะไรใครยกมือไหว้ท่วมหัวร้องว่าเจ้าประคุณเจ้าประคุณก็ยังดีนายจามันบ่นพระภูมิให้ช่วยไม่ให้พ่อแม่ยั่วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเลิกกันนะวิจะวิ่งไปรับหน้าหน่อยเดี๋ยวโผล่เข้ามาเห็นรถพังยับหน้าโหวเลยเป็นลมไปเลยนายจาตอนนี้น่ากลัวมันพูดไม่ออก บทที่สิบ จินดาราวางหูโทรศัพท์ลงมองเห็นบังออนกำลังวิ่งไปเปิดประตูบ้านให้พ่อแม่หล่อนจึงวิ่งไปชะเง้อที่หัวบันไดร้องบอกน้องชายว่า พ่อมาแล้วว่ะนายจา จามิกรโผล่หน้าออกมาจากห้องจินดาราเห็นหน้าน้องชายแล้วก็อดหัวเราะไม่ได้ หล่อนวิ่งกลับลงไปรับหน้าพ่อแม่รถคันที่เกิดเหตุนั้นจามิกรเอาจอดหันหน้าเข้าหันท้ายรถออกมาพ่อแม่จึงยังไม่รู้จินดาราเกาะหน้ารถทางด้านที่พ่อขับและวิ่งตามรถที่กำลังชะลอ หยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งเข้าโรง อะไรจิน พ่อชะลอรถให้หยุดแต่ยังไม่ได้ดับเครื่อง จะชวนพ่อออกไปไหนก่อนเหรอ ไปไหนไม่เอาละพ่อเพิ่งกลับมาจะชวนออกไปไหนอีกล่ะ แม่รีบขัดขึ้นก่อนตามเคยเพราะรู้ว่าพ่อตามใจลูกสาวนักบางครั้งค่ำมืดแม่ลูกสาวเกิดลืมตำราติดไปกับเพื่อนยังอุตส่าห์ขับรถพาลูกออกไปบ้านเพื่อน แม่แม่แล้วก็จินยังไม่ทันบอกเลยว่าจะชวนพ่อไปไหนจินจะให้พ่อกับแม่ตั้งสติเสียก่อนต่างหากละจ๊ะ สัญชาตญาณผู้หญิงไวกว่าผู้ชายใจจันจึงสะดุ้งใจก่อนสามีนึกถึงลูกชายก่อนอื่น มีอะไรเหรอนายจ่าไปไหนน้องเป็นอะไรหรือเปล่า นายจ่าไม่เป็นอะไรหรอกแม่นั่นไงโผล่ออกมาแล้ว จามิกาลงบันไดมาเดินเพียงไม่กี่ก้าวก็ถึงรถพ่อซึ่งยังไม่ทันจะขับเข้าโรงเก็บจามิกรหัวเราะแหะแหะพ่อเริ่มสงสัยลูกสาวจึงเปิดประตูจูงมือพ่อออกมาแม่เปิดประตูออกมาอีกด้านตามลงมาด้วย ทำใจดีๆนะพ่อแม่ด้วยเห็นรถแล้วอย่าเพิ่งเป็นลม จะเอารถไปชน ลูกชายบอกขณะที่พ่อแม่รีบเดินไปดูหน้ารถพอเห็นสภาพรถเข้าพ่อก็อึ้งแม่ก็อึ้งแม่โวยวายขึ้นก่อน ตายชนอะไรยังไงกันใครเป็นอะไรหรือเปล่า จินดารารีบบอกว่าไม่มีใครเป็นอะไรหรอกแม่ จามิกรกลั้นหายใจมองดูพ่อตามธรรมดาของลูกชายส่วนมากซึ่งมักเกรงพ่อแต่สำหรับแม่นั้นมักจะเป็นหมูในอวยสำหรับลูกชายเสมอ แล้วเขาก็ระบายลมหายใจยาวเมื่อพ่อหันมาถามเขาด้วยเสียงธรรมดาธรรมดาว่า ชนตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ชนท้ายเขาละสิท่าลงอีแบบนี้แล้วก็ แล้วเราก็คงผิดเต็มประตู ฮะ ลูกชายรับเสียงอ่อนๆพ่อมองดูหน้ารถซึ่งไฟแตกหมดทั้งสองดวงบังโคลนย่นฝากระโปรงปิดด้านหน้าหลุดไปทั้งแผ่นใจจันโวยขึ้นอีก ชนใครน่ะเขาว่ายังไงบ้างเรียกค่าเสียหายตายเลยสิท่า ลูกชายหน้าเสียพอเห็นลูกชายหน้าสลดแม่ก็เสียงอ่อนลงทันที ชนเมื่อไหร่นะลูกชนท้ายเขาเหรอ จามิกรลังเลนิดหน่อยจะโกหกก็ใช่ที่เพราะไม่เคยโกหกไม่อยากให้พ่อแม่รู้ทีหลังเขามองสบตาพี่สาวจินดาราจึงบอกขึ้นเสียเอง นายจาไม่ได้ขับเพื่อนเป็นคนขับ แม่โมโหพุ่งขึ้นมาทันที ให้เพื่อนขับโธ่พ่อแม่อุตส่าห์ พ่อรู้ว่าแม่จะพูดอะไรต่อจึงตัดบทขึ้นเสียก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดกันขึ้นบ้านก่อน หน้ายิ้มแย้มแจ่มใสของพ่อกับแม่กลายเป็นเฉยๆถึงแม้จะไม่ถึงบึ้งตึงไม่เกรี้ยวกราดแต่ก็นับว่าผิดปกติแล้วสำหรับครอบครัวนี้ พี่สาวจึงค่อยกระซิบกับน้องชายขณะที่พ่อแม่ขึ้นข้างบน ผิดคาดนึกว่าพ่อจะด่าแหลกเสียอีกเห็นรักรถออกยังกะอะไร ที่ว่าพ่อรักรถ เพราะเห็นพ่อเคยบ่นเสมอเรื่องไม่ดูน้ำมันเครื่องไม่เติมไม่เปลี่ยนน้ำบ่นว่าเกียร์หลวมบ้างไม่รู้ละพอพ่อขึ้นนั่งจับพวงมาลัยลูกชายเป็นต้องถูกพ่อบ่นเรื่องรถเสมอไม่เรื่องโน้นก็เรื่องนี้จามิกรเคยงอนหงุดหงิดบ่อยๆเพราะพ่อดุว่าดีแต่แต่งรถบ้าๆบอๆแต่ไม่รู้จักรักษารถ รถพังคราวนี้ทั้งพี่ทั้งน้องจึงคิดว่าพ่อต้องโกรธและด่าแหลกแน่ๆ ถึงจะไม่โดนเกรี้ยวกราดแต่จามิกรก็ยังใจไม่ดีอยู่ดีเพราะไม่รู้ว่าพ่อจะมาไม้ไหน มาถึงก็มีเรื่องเลยเชียวน่าโมโหในจามันไม่ล่ะพ่อแม่อุตส่าห์ไม่ใช้รถใหม่ยกให้ลูกขับดันเอาไปให้เพื่อนยืมเพื่อนก็เหลือเกินเอาเปรียบ พ่อซึ่งตามธรรมดาแล้วชอบเอาเรื่องกับลูกชายเหมือนกันโดยเฉพาะ เรื่องสำรวยบางอย่างที่เกิดจากการตามใจของแม่แต่พอถึงเรื่องแบบนี้พ่อกลับใจเย็นกว่า ไหนสัญญากันไว้ว่าจะไม่ทวงบุญคุณลูกไงล่ะไอ้แบบเลี้ยงมาแทบตายส่งเสียมาแทบแย่อุตส่าห์เลี้ยงมาอะไรอะไรแบบนี้ไหนสัญญากันไว้แล้วว่าจะไม่ว่าลูก รักษาขัดภรรยาทำให้ใจจันนิ่งอึ้งไปนิดหนึ่ง ก็แหมจริงไหมล่ะพ่อแม่อุตส่าห์ให้มันขับรถใหม่เอี่ยม หล่อนหยุดพูดเพียงแค่นั้นแล้วก็หัวเราะออกมาด้วยลักษณะที่ยังหงุดหงิดนิดหน่อย เมื่อพ่อแม่กลับลงมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่งสีหน้าพ่อแม่เป็นปกติกว่าตอนแรกรักษานั่งลงที่เก้าอี้เอนในห้องนั่งเล่นถามลูกชายว่า ใครขับรถแกนายจา ชื่อกัสนะฮะพ่อเขาเป็นรุ่นพี่ของจาอยู่มศห้าเท่าพี่จิน ขอยืมขับงั้นเหรอ จามิกรนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยและมีท่าทางลังเลจินดาราก้มหน้าอ่านหนังสือทำไม่รู้ไม่ชี้เพราะคิดว่าเรื่องนี้ให้น้องชายตอบเองดีกว่า ฮะ ท่าทางอึดอัดของลูกชายทำให้รักษารู้สึกว่าจะต้องมีอะไรอีกเขาจึงนิ่งรอฟัง จามิกรถอนหายใจลึกๆเกรงใจพ่อแม่เพราะมันเป็นเรื่องทำให้พ่อแม่เสียเงิน ทั้งค่าซ่อมรถตัวเองและค่าชดใช้ความเสียหาย พี่ณะเขาเอาไปแข่งแต่จาก็ไปด้วยจาขับรถพี่ณะ แข่งรถไอ้ที่ว่าเป็นแก๊งเป็นเกิ้งอะไรนะเหรอ ใจจันอดอุทานออกมาไม่ได้ความขุ่นเคืองเรื่องรถพังเรื่องจะต้องเสียเงินโดยใช่เหตุหมดไปแต่เกิดความเป็นห่วงเป็นใยลูกชายตามวิสัยแม่ขึ้นมาแทนแข่งรถหล่อนเคยได้ยินเรื่องนี้บ่อยๆไม่คิดว่าลูกชายจะเข้าร่วมกับเขาด้วย มันอันตรายออกจะตายไป ที่จริงที่แรกจาก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปถามพี่จินดูก็ได้ แต่จา จา จามิกรอึกอักพี่สาวผู้ใจร้อนกว่าจึงเล่าแทนรวดเดียวจบ นายกัสนะเขาเป็นหัวหน้าเขาโทรศัพท์มาชวนนายจานายจาเห็นพ่อแม่ไม่อยู่ก็เลยเสียไม่ได้ทีนี้รถนายจามันใหม่ พี่นะของนายจาเขาเลยขอขับแข่งกับหัวหน้าพวกแก๊งแมงปอง ตายนายจา แม่อุทาน แต่พ่อไม่ได้มีท่าทางตกอกตกใจอย่างแม่เดาต่ออย่างถูกต้องว่า แซงกันไปแซงกันมาเลยถลาชนเอารถคนอื่นเข้า ฮะ เขาคิดค่าเสียหายเท่าไหร่ แปดพันฮะพี่นะเขาว่าเขาจะเป็นคนออกสองคนกับไอ้ปิโยรถเพราะรถเราเสียหายแล้วแล้วเขาจะออกค่าซ่อมให้เราด้วยแต่ เอาละเอาละที่จริงมันก็ถูกต้องอยู่หรอกที่นายกัสนะนั่นจะต้องเป็นคนชดใช้ ลูกชายหน้าเสียและมองดูพ่ออย่างผิดหวังบางอย่าง แต่ อะไร ไอ้ปิโยรสพ่อมันไม่ยอมผมว่า ลูกชายอึกอักนิดหน่อยแม่จึงขัดขึ้นอย่างพอจะเดาความคิดของลูกชายออก ค่าซ่อมรถเราน่ะหลายพันนะนายจาอย่าไปสงสารคนอื่นเลยนายกัสนะน่ะพ่อเขาออกรวยเขาคงไม่เดือดร้อนอะไรหรอก เดือดร้อนสิฮะเขาต้องใช้เงินส่วนตัวของเขานี่ฮะพี่นะเขามีเงินส่วนตัวซ่อมรถทำอะไรอะไรเขาก็ต้องใช้เงินส่วนตัวของเขาพี่สาวใหญ่เขาดุเขาจะยอมให้หรือเปล่าก็ไม่รู้จาว่า จามิกรอึกอักอีกเขาไม่ใช่เด็กฉาดฉานอะไรนักเพราะเกิดมาก็แทบจะไม่เคยต้องต่อสู้กับอะไรรวมทั้งพื้นฐานของนิสัยก็เป็นเด็กอ่อนไหวอยู่แล้ว จาว่าทุกคนสนุกด้วยกันทั้งนั้นแต่เวลามีเรื่องพี่ณะแย่คนเดียวคนอื่นๆน่าจะช่วยกันบ้าง แต่พี่ณะของแกเป็นหัวหน้า พ่อแย้งด้วยเสียงเรียบๆลูกชายนิ่งอึ้งไปนิดหนึ่ง รักษามองดูลูกชายอย่างครุ่นคิด นึกชั่งใจระหว่างเงินซึ่งถึงจะมากโขอยู่แต่เขาก็อยู่ในวิสัยที่เขาจะจ่ายได้กับความศรัทธาของลูกชายหากเขาปล่อยให้เด็กหนุ่มผู้นั้น กัสนะเป็นผู้จ่ายเงินทั้งค่าซ่อมรถค่าชดใช้ความเสียหาย กัสนะก็คงจะซื้อน้ำใจลูกชายของเขาไปได้ด้วยและนายกัสนะผู้นี้จะเป็นเด็กดีเด็กเลวอย่างไรเขาก็ไม่รู้ประเดี๋ยวก็เลยดึงลูกชายผู้แสนจะอ่อนไหวของเขาเข้ารกเข้าพงไปเสียหรอก เขาเห็นจะต้องยอมเสียเงินซื้อลูกชายให้เป็นของเขาเอาไว้ก่อน ตกลงนายจาที่จริงพ่อแม่ไม่ใช่คนร่ำรวยมากมายอะไรนักแกก็รู้แต่ก็ไม่อยากเอาเปรียบเด็กบอกพี่นะของแกว่าไม่ต้องออกค่าซ่อมรถให้เราหรอกแล้วก็ถ้าเขาอยากให้ช่วยออกค่าชดใช้ความเสียหายให้รถที่ไปชนเขาเข้าแล้วแกก็จะช่วยออกบ้าง ในตาของลูกชายมีแววลิงโลด พ่อของเขาไม่มั่งคั่งร่ำรวยแต่น้ำใจไม่เหมือนพ่อไอโยมัน แต่ว่าขอสัญญานิดเดียวขอให้เลิกเรื่องแข่งรถ คราวนี้แค่รถพังต่อไปอาจจะถึงตายแกตายไปแล้วแกอาจสบายก็ได้แต่พ่อแม่ต้องทุกข์หนักโดยเฉพาะแม่อาจจะเป็นบ้าไปเลยพ่อแม่รักลูกแค่ไหนแกก็รู้ ฮะจ่าเข็ดแล้ว ทีนี้เลิกแล้วฮะแม่ พี่สาววิ่งตามน้องชายซึ่งโล่งอกเดินตัวปลิวขึ้นไปชั้นบนและสัพยอกว่า แล้วก็ happy ending ฮ่า แม่นะขยับปากแล้วขยับปากอีกอยากจะขัดคอพ่อแทบตาย ฮึมสงสารพ่อเขาเหมือนกันนะหลายเงินเชียวแหละ ทีนี้เข็ดแล้ว